มื้อนี้บ่ได้ไป บ่ได้ไปถ่ายคลิปสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาย่างตลาดจ้ะ ตลาดอำเภอทุ่งฝน <laughs> มีปลาผงปลาเผา หลายสิ่งหลายอย่าง วันที่สิบสองเดี๋ยวสิไปถ่ายไม่เบิ่งดอกสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยนะ มีของกินหลายพี่น้องเอ้ย ตลาดนัดบ้านๆเฮา ปลา โลละหกสิบห้าบาท ปลาละโลละหกสิบห้าบาท ปลาลายอย่าง อืม ยื่นหนึ่งอยู่ใช่ปะ อันนี้แมงแคง
จ้าเลยค่ะหอมไม่ดีจ้า
อันนี้แมงแคงจ้ะ
ถุงละห้าสิบบาท
แมงแคงแมงแคง ซื้อทำไม
เจียว
แก้วปลาแดกบ้านๆเฮาจ้ะ มากับเจหนุ่ย ฮิว่าซั่น มีปลามุงปลาหมึก คลิปนี้พามาเดินตลาดวันที่สิบสองเฮาใครเบิ่งสาวน้อยเนาะจ้ะ มีของขายหลาย เร็ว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  เอฟ ซี พามาย่างตลาดมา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  <laughs> กั้นใจเบิ่งเอาเด้อใจคลิปนี้เพราะว่าบ่ได้ไปหาสาวน้อยวันที่สิบสองหมดละมีปลาหมึกจ้ะ มีหมงมีหม่ำ
เอาดงกระพงป่ามีแต่พิษขั้นรุนแรงแบบประเภทตอดนี่ไม่มีเวลาจม
มีปงมีปลา มีปลาผงปลาเผา
แมวโซ่บักเกียวหางใหม่
นี่เฮ็ดดีเลย มัน ผลอย่างผลละหลากหลากใหม่ ผลไม้ก็มีเยอะแยะ
เก้าบาททุกอย่างครับผม
เดี๋ยวซื้อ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 ของหวานก่อนนะ
ครับ
พา เอฟ ซี มาซื้อของหวานจ้ะกระเทียมก็มี มีหลายอย่างของกินหลากหลายจ้ะอู้ไส้กงไส้กรอกตลาดนัดอำเภอทุ่งฝนจังหวัดอุดรอ๋ออันนี้เห็ดอันนี้มันเป็นเห็ดเห็ดเห็ดอันนี้เป็นปลากรอบหน่อมงหน่อไม้ <laughs> เอาไก่คือว่ามีฮะไก่บ้านไหมเอาไก่พันธุ์ไหมสิไปย่างเขาไปอยู่บ่
เอ
มาใส่นะมา
อย่างไปก็ว่าย่างไปแต่แม่
นี่เอาก็มาแต่แม่มีหมูย่างหมูย่างหลายอย่างหลายสิ่งหลายอย่าง
ทุเรียนก็มี
เบี้ยก็มีนี่เดี๋ยวพริกนะซื้อแต่แม่ซื้อไปยายกินพร้อมใช่ไหม
ไปซื้อปลาทูให้แล้วเหรอยี่สิบห้าบาท
ตีเออให้เราของแซ่บซื้อไปโลดของแซ่บๆแล้วว่า
พอตู้นั่นบ่มาตู้คนป่าคนนี้เห็น
ฮะ เอ๊ะฮันเด้อันนี้คืออย่างต้มแซ่บตีนี่ต้มแซ่บเขาบอกต้มแซ่บไก่สดไม่มีเลยเนาะไก่สดเนาะมีแต่ของขายแบบอันนี้ไก่ทอดสิบชิ้นแถมหนึ่งชิ้นจ้ะเมื่อกี้เนี่ยมันมีเพลงมันถ่ายพอได้มันสิติดลิขสิทธิ์ก็มีขายข้าวโพดจ้ะสองฝังยี่สิบ อืม ไก่ไก่ไก่หรือนกก็ไม่รู้ไก่มั้ง
ไก่ไก่
ของแซ่บอีสานว่าซั่นจ้ะ อืม อืมไม่มี ร้านไก่ก็บ่มีจ้ะ ตอนนี้ได้แต่ของหวาน อืมบ่บ่เอาไก่แบบนี้เอาไก่แบบ
ไก่แบบใด
ไก่พันธุ์แหม
บ่เอาเห็ด
ลดให้ตัวละสามบาทนะคะ ไก่บ้านนะ ลดยี่สิบบาททุกตัวเลยจ้ะ เลือกเลยนะจ๊ะ นี่เหลือสองห้าตัวใหญ่ๆ
ร้านไทยหมู มีขายกงขายไก่ ขายอะไร
เอาไหนคะเลือกเอาเลยนะ เครื่องในไก่บ้าน
<laughs>
ไก่ไหมคะ ไก่บ้านนะจ๊ะ
อืม
ผู้เฒ่ากับเป็นเสื้อหลายอย่างลืม ทั้งเชียงยังหาบ่พอ
หมดหม้องไปละ เอฟ ซี กลับคืนกลับคืน พาเบิ่งอันนี้เดี๋ยววันที่สิบสองให้เบิ่งสาวน้อย สิบสี่หนองคายไปบ่จ้า เอฟ ซี อยู่หม้องใดกะ มาไปนำกันเด้อวันที่สิบสี่อยู่หนองคายวัดหลวงพ่อพระไสย
ไปไปเดิน
เขาถ่ายรูป อยู่ อยู่ได้ไรอยู่ อันนี้น้ำยานาง อันนี้ข้าวเกรียบ ข้าวเกรียบแบบอีสานบ้านนอกเขาจ้ะ
เกียบยี่สานจ้ะ
นะ
เอาถุงละยี่สิบบาท ถุงละยี่สิบบาท
อันนี้ส้มปลาน้อยว่าซั่น
จ่อมกุ้ง
จำกุ้ง
จ่อมกุ้งจ่อมปลา อาหารอีสานเหมือนกัน
บ่กล้ากินจ้ะย้านเจ็บท้อง
จ้า
ของอีสานแบบบ้านๆนะจ้ะ
เอาใจจ้า
อ้ายบ่แม่นเฮา
นี่กินกับลูกสาวก็ได้เกี่ยวกับแม่ นี่แต่นี่แต่ลูกสาว
มาพี่มาพี่เดี๋ยวสิซื้อไก่ว่ะ คือว่ายายแสงสิเอาให้ขายให้อยู่ ไปซื้อยายแสงก็ได้ดอกมื้ออื่นไก่ตัวใหญ่ ข้อยบ่ทันได้อยู่ ได้แต่ของหวาน ได้ไก่แล้วเนี่ยซื้อไก่ร้านเนี่ย เมื่อเจ้าผูกแขนป้อนไข่ ใจ ใจมัน มันพอสองคนเนี่ยพอดีย่างไปย่างมา <laughs> อือหือ
หาผัก เอาเห็ดน้ำผักหวานจ้า